ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับแล้วก็พนักงานออฟฟิศที่บางคนซื้อเก้าอี้ตัวนี้ไปใช้นะครับ ทีนี้ผมจะมา รีวิวให้ดูว่าหลังจากใช้ไปแล้วประมาณเกือบ4 เดือนได้นะครับ ว่าตัวเก้าอี้เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมหรือว่ายังใช้ดีปกติอยู่ หรือว่าถูกใจอะไรบ้างนะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย จากประสบการณ์ที่ตัวเองใช้มาให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ตัวเก้าอี้เนี่ย ผมยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสำหรับผมเลยใช้งานค่อนข้างดี แล้วก็ ยังไม่ ตัวเก้าอี้อ่ะยังอยู่ดี สภาพค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย ถึงมันเป็นตะข่ายก็จริงนะครับ แต่ตะข่ายมันอ่ะ ยังยืดอยู่นะครับ แล้ว ผมไม่ได้นั่งคนเดียวนะครับ เพราะว่าแฟนผมเขาก็นั่งด้วย แล้วเขานั่งดูซีรีส์บางทีนานนะผมเนี่ยหนักประมาณ50 55บวกนิดๆนะครับ แล้วก็สูง160 164หรือ162นะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เก้าอี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้คนเดียวนะแม่บ้านแฟนผมเขาก็ใช้ด้วยแม่บ้านเขาก็มานั่งดูซีรีส์ดูอะไรไปแล้วก็แฟนผมนะเขาตัวหนักกว่าผมเยอะนะครับ บางทีเขาก็นั่งจุ่มทั้งวันเลยนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้นะ แล้วก็ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ปัญหาที่ผมเจอมีอยู่แค่ อย่างเดียวสำหรับผมนะครับ มีอยู่แค่อย่างเดียวคือหนึ่ง โต๊ะผมเนี่ยมันสูง ถ้าคุณ มีโต๊ะที่ต่ำกว่าโต๊ะของผมเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูก็ได้นะว่าโต๊ะผมมันเท่าไหร่ โต๊ะผมเนี่ยมันประมาณ75เซนนะครับ สูงจากพื้นนะหน้าโต๊ะเนี่ย ถ้าคุณมีโต๊ะที่เป็น ปรับระดับได้ครับ ก็จะปรับระดับลงระดับแขนตรงนี้มันก็จะพอดีครับ ระดับแขนมันจะพอดี แล้วทีนี้เวลาคุณใช้งานอะมือคุณจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันจะไม่เหมือนโต๊ะผมใช่ไหมโต๊ะผมถ้าเกิดผมไม่ขยับเก้าอี้ขึ้นอะมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ มันจะส่งผลเวลานั่งไปนานๆข้อมือมันจะชานะครับ ถ้าคุณ ความสูงของโต๊ะเนี่ยมากกว่า75ขึ้นไป หรือว่าคุณเป็นคนตัวสูงอ่ะ คุณก็ต้องขยับเก้าอี้ขึ้นหน่อยนะ แต่ว่ามันจะไม่ชินถ้าเกิดคุณเป็นคนตัวเล็กครับ เพราะขาคุณจะไม่ติดพื้นนะ ทีนี้มันก็จะใช้ได้ปกติแหละ แต่ว่า ด้วยความที่โต๊ะผมเนี่ยมันสูงเกินไป วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือผมไปซื้อไอ้นี่มาครับ ที่รองแขนนะ ที่รองแขนที่เป็นMemory Foam นะครับ รู้สึกว่าใน Shopee จะไม่กี่บาทหรอก ลองหาดูได้ครับ ก็ ตอนแรกอะถ้าผมไม่ซื้ออันนี้มาข้อศอกผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงพลาสติกนี้พอดีใช่ไหมครับ ทีนี้ พอเราค้ำนานๆหรือว่าเราดูอะไรนานๆเนี้ยมันจะเป็นรอยแดงนะมันจะเป็นรอยแดง ผมก็ซื้ออันนี้มาอันละ40 45 บาทราวๆเนี่ยครับ ผมแนะนำว่าใครจะซื้อได้นะครับ บน Shopee หรือว่าบน Lazada อะไรก็แล้วแต่ มันมีขายแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกเวลาซื้อแนะนำให้ซื้อ3อันนะครับ เพราะว่าคุณใส่2ข้างใช่ไหมแล้วก็ซื้อมาสำรองอันหนึ่งเวลามันพังปุ๊บคุณได้มีเปลี่ยนเลยนะครับ ถัดมา มีเพื่อนๆ หลายคน มาคอมเมนต์ถามนะครับว่าพี่มันนั่งดีไหมตะข่ายมันทนหรือเปล่าผมบอกนะมันทนนะมันทนมากด้วยเพราะว่าแฟนผมเนี่ยหนักกว่าผมเยอะมากนะครับแล้วทีนี้ โช้คเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับผมนะยังใช้ได้ปกติครับเนี่ยขึ้นลงขึ้นลง หลังจากใช้มาประมาณ เกือบ4 เดือนนะครับเกือบ4 เดือน ถัดไปจะเป็น เพื่อนๆบางคนซื้อไปแล้วก็ หาที่ปรับที่ยืดหยุ่นไม่ได้ข้างหลังมันจะอยู่ข้างใต้นี้นะมันจะอยู่ข้างใต้นี้นะมันจะเป็น ที่หมุนนะมันจะเป็นที่หมุนนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับมันจะเป็นที่หมุนนะอย่างเช่นตอนนี้ของผมมันประมาณนี้ใช่ไหมมันเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมปรับลงก่อนปรับ แล้วถ้าเกิดผมอยากให้มันหนืดขึ้น คุณหมุนเข้า คุณหมุนเข้าไปมันก็จะไม่ค่อยไปนะครับมันจะไม่ค่อยไปแล้วนะแต่คุณอยากให้มันแบบเอนหลังไปเลยอะไรประมาณนี้คุณก็ปรับให้มัน ไม่ค่อยหนืดนะครับ อาจจะปรับยากหน่อยนะเพราะผมนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ ปกติ ประมาณนี้ครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ คุณจะนอนดูซีรีส์นอนอะไรก็ได้แล้วแต่ครับถ้าเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมครับคุณอาจจะต้อง ไม่ต้องยกเก้าอี้ขึ้นใช่ไหมมันจะนั่งสบายครับเพราะขาเราติดพื้นนะแต่ถ้าคุณเป็นคนตัวสูงหน่อยคุณอาจจะต้องซื้อ ที่วางขามานะครับเพื่อที่ให้ขามันแตะกับที่วางขานะมันจะได้ไม่เมื่อยตรงนี้ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมปรับไว้ให้เหมือนเดิมก่อน เพราะว่าผมมี ระดับความหนืดของผมอยู่นะ โอเคประมาณนี้ นอกนั้นก็ ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับใช้มา4 เดือน ที่เหลือ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือ มันถ้าใครเลือกสีขาวนะคุณทำความสะอาดบ่อยหน่อยแล้วก็อยากแนะนำนะครับให้ทำความสะอาดตรงข้างล่างมันนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงขามันตรงที่ครอบโช้คมันนะครับเพื่อที่ ไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไปข้างในนะยิ่งฝุ่นมันเข้าไปในโช้คน้อยนะครับโช้คจะยิ่งพังช้านะครับเป็นผลดีกับตัวเรานะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็อยู่ที่ท่านั่งของคุณแล้วแหละว่าคุณนั่งแล้วโอเคมัน ปรับปรุงท่านั่งยังไงบ้างนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกกันแหละว่าต่อให้คุณซื้อเก้าอี้ตัวเป็นหมื่นสองหมื่นก็เถอะแต่ถ้าเกิดคุณยังนั่งค่อมอย่างนี้อยู่นะหรือว่าคุณยังนั่งอย่างนี้หรือว่านั่งอย่างนี้ครับ มันปวดหลังเหมือนเดิมครับเวลาคุณซื้อเก้าอี้สุขภาพไปแล้วอะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่คุณนั่งให้มันพอดีกับเก้าอี้พยายามเอาหลังของเราครับหลังของเราเนี้ยให้มันติดเบาะข้างหลังนี้นะ แรกๆอ่ะไม่ชินหรอกครับทุกคนเป็นเหมือนกันแรกๆอ่ะไม่ชิน คุณพยายามนั่งให้หลังอ่ะมันตรงกับที่พนักพิงครับแล้วก็ ทำตัวให้สบายครับ เหมือนเราทิ้งน้ำหนักไปเลยอ่ะมันจะได้ชินนะมันจะได้ชินไม่งั้นคุณจะมานั่งอย่างนี้อยู่ มันก็ เก้าอี้ไม่ช่วยนะครับเก้าอี้ไม่ช่วย แค่คุณอาจจะนั่งสบายขึ้นแต่ปวดหลังเหมือนเดิมนะพยายามเปลี่ยนท่านั่งครับ เพราะว่ามันจะได้นั่งสบายขึ้น แล้วก็ตัวเราอ่ะมันจะได้ปรับบุคลิกไปด้วย เหมือนที่ผมเคยพูดนะครับ ทีนี้ ถ้าใครอยากลองซื้อไปนั่งดูก็ลองซื้อไปได้นะครับผมแนะนำว่าซื้อวันที่เป็น เลขเบิ้ลนะมันจะ ลดราคาเยอะหน่อยเพราะมันมีโค้ดมีอะไรพวกนี้เยอะนะครับ แล้วก็บางแบรนด์เนี่ยตรงเนี้ยมันปรับได้นะครับไอ้ที่พนักพิงหลังอ่ะ ผมเห็นรุ่นใหม่ๆที่ออกมาครับ ราคาไม่ห่างกันมาก มันจะปรับขึ้นลงช่วงนี้ได้สำหรับบางคนที่ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากัน ก็สามารถปรับตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ เพื่อให้เหมาะกับสรีระร่างกายตัวเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิววันนี้นะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนเก้าอี้ตัวนี้มาเนี่ยประมาณ 4 เดือน ผมไม่ปวดหลังอีกเลยนะไม่เคยแบบโอ้ลง stream ปุ๊บแล้วปวดหลังอะไรเงี้ยไม่ปวดหลังอีกเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อไปนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เก้าอี้เนี่ย เราไม่ชอบเราเปลี่ยนได้เราขายได้นะครับ แต่หลังเราเนี่ย ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันมีอันเดียวนะครับ มันไม่คุ้มค่ากับการ ที่จะไปมองข้ามเรื่อยๆนะครับ คุณบอกว่าวันนี้ไม่เป็นไรหรอกมันปวดนิดเดียวเนี่ยแต่ถ้าคุณนั่งทุกวันนะครับ ปวดหลังทุกวันไม่ใช่เรื่องดีนะมันสะสมนะก็ลองเลือกดูครับ เพราะว่าเก้าอี้เราเปลี่ยนได้เรื่อยๆ แต่ว่าหลังเรามีอันเดียวนะครับ หลังเรามีอันเดียว ถ้าเราไม่ดูแลตัวนี้ไม่เริ่มตอนนี้ครับ ในอนาคตเนี่ยไปเสียค่าหมอแทนค่าเก้าอี้เยอะนะครับ หรือไม่มันก็จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวนะครับ ถึงราคาเก้าอี้มันจะไม่แรงมากนะครับ แต่มัน save หลังคุณนะผมว่ามันคุ้มค่านะ มันคุ้มค่า หรือใครจะไปซื้อแบบผ่อนรายเดือนก็ได้นะครับ เดือนไม่กี่ร้อยหรอก แล้วคุณลองนั่งดูสักเดือนหนึ่งคุณจะรู้ว่าเฮ้ยโอเคว่ะ มัน ช่วยได้เยอะนะครับ มันไม่ปวดหลังนะอ่ะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปรีวิว เก้าอี้นะครับ แต่เดี๋ยวในอนาคตผม เดี๋ยวรอบิว PC ก่อน ผมก็จะซื้อไอ้นี่มานะ โต๊ะที่เป็นของ xpanse เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นโต๊ะปรับระดับนะครับ เพราะว่าผมอยากได้โต๊ะที่มันเตี้ยลงมาหน่อยนึง ผมจะได้ทำอะไรได้สะดวกนะ เพราะว่าตอนนี้เวลาผม stream ผมทำอะไรเงี้ย ผมต้องขยับขึ้นนะ เพราะว่าโต๊ะผม คือซื้อโต๊ะมาก่อนไง เก้าอี้มาทีหลัง มันก็เลยอาจจะต้องเป็นประมาณนี้ไปก่อน แล้วขาผมเนี่ยมันจะไม่ติดพื้นนะครับ ผมต้องมีที่วางขาเป็นกล่องไม้นะเพื่อที่มันจะได้แบบรู้สึกว่าโอเคนั่งแล้วข้างหลังมันจะได้ไปเต็มหลังนะครับ ก็พยายามปรับปรุงท่านั่งด้วยครับ ดีต่อตัวเราเองนะอ่ะโอเค ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ในแอปส้มนะครับ ก็ซื้อเถอะผมว่าชีวิตนี้ราคา 3,000 กว่าบาทคงไม่แพงเกินไปหรอกครับ ไปทำอย่างอื่นหมดเยอะกว่านี้นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับผมครับ